สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆ อีกแล้วจ้ะพี่น้อง ตำซั่วขนมจีนกินกับหมูกรอบจ้ะพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ กรอบสนั่นจอค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง อันนี้เฮ็ดเองเด้อค่ะเด้อ นี่ หมูกรอบแบบหลายตอนแฮงจ้ะพี่น้องนี่ ป๊าด แซ่บๆ เลย เฮ็ดเป็นคอนโดแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง ผักกะหลายคือเก่านะจ๊ะเนาะ มีอันผักสลัดค่ะพี่น้องค่ะ ผักสลัดนะคะ แล้วมื้อนี้มีอันผักขา เบิ่ง ผักขาหลังบ้านกำใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ ค่ะ มา กินเลย ตำซั่วขนมจีนใส่อันหนวดหมึก ใส่หอยเชอรี่เนี่ย มาจ้ะพี่น้อง หมูกรอบ ขอจัดกัดเบิ่งก่อนจักหน่อย กรอบสนั่นจอ หนวดหมึก แซ่บ ใส่ขนมจีนยาวๆ ตำใส่น้ำปูนัวๆ เข้ากันปานหยังจ้ะพี่น้อง เกือบไหมยัง <laughs> อ้วนลืม มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลยจ้ะ อันนี้เฮ็ดแบบใส่หม้ออบลมร้อนจ้ะ ลงก็เอาไปทอดอีกเทื่อนึง ขนมจีนพันหมูกรอบจ้ะ กรอบคักน้อมเลย เด็ดมากสดๆ เลยจ้ะ ค่ะ หลังบ้าน บ้านหนูมื้อนี้ฝนตก ฝนตกรินตอนเช้า แซ่บ ตอนนี้หนังกรอบๆงามๆ ความกรอบเพิ่นนะ เอาเนื้อมันออกจ้ะพี่น้อง ขนมเส้นค่ะ กรอบทะลุจอ ส่วนเนื้อกับมันนิดนึงครับ นี่จ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วเด้อมื้อนี้ อยู่สองตำ เดี๋ยวเอาไว้ให้น้องกินอีกจ้ะพี่น้อง มื้อบ่ได้มาถ่ายคลิปนำเนาะ เอาละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กะเมนูตำซั่วขนมจีนแกล้มกับหมูกรอบแบบกรอบสนั่นจอเลยจ้ะพี่น้องจ้า นี่เหลืออยู่สองตอนเลยจ้ะเด้อ นี่เฮ็ดเองแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง กินแกล้มกับผักขาเนาะจ้ะเนาะ ผักขาหลังบ้าน เบิ่งเหลือแบบกำบักใหญ่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ บ่ถิ่มค่ะพี่น้องค่ะ เก็บไว้ลวกกินก็ได้นะคะเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ มื้อนี้ถ้าเกิดว่ากินบ่สุภาพ กินส่วนลวดแน่ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ